มินเนี่ยนครับมินเนี่ยนจะไปไหนวันนี้
จะไปตักดินครับ
ตากดินนะครับที่ไหนครับ
ที่นี้ครับ
ไหนไหนไปดูดิอ๋อตรงกองดินนี่เองอ่ะเล่นเลยครับ จะไปเทไหนเอ่ย
รถถี
รถติด รถติดอะไรครับ รถติดอะไรครับ เต็มยัง มินเนี่ยนครับ มินเนี่ยนครับ รถเต็มยังอ่ะ
อยากเทตรงนี้อ่ะ
ไหน
เทตรงนี้
อ๋อเอาก็เทเลยครับ เทเลย
ยังไม่ตักกินเลยครับยังไม่เทเลยครับ
มินเนี่ยนครับวันนี้เรามาเล่นดินน่ะมีรถอะไรบ้างนะ
เป็นรถตัดอ้อยครับ
รถตัดอ้อยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนครับพาไปดูหน่อย ไหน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 รถตัดอ้อยอยู่ไหนไหนไหน
อยู่ตรงโน้นครับ
ไหนเดินไปอีกดีเดินไปอีกไม่เห็น
อยู่ตรงโน้นครับ
ไหนครับโอ
อยู่ตรงโน้นครับ
้ โอ้มีรถตัดอ้อยด้วยไหนไหนเดินไปใกล้ๆดิ
มีรถตัดอ้อยด้วย
ไหนครับบ้าว รถตัดอ้อยของใครครับ
รถตัดอ้อยของคนอื่นครับ
โอ้มาตัดอ้อย มาตัดอ้อยใครเนี่ย
ตัดอ้อยนี้นะครับ
มาตัดอ้อยมินเนี่ยน โอ้มินเนี่ยนไปบอกรถตัดอ้อยมาตัดเหรอ
ครับ
โอ้มินเนี่ยนไปบอกรถตัดอ้อยมาตัดให้มินเนี่ยนเหรอ
ครับ
โอ้ใกล้เสร็จยังครับ
ให้สีเหลืองครับ
โอ้ใกล้เสร็จแล้วครับ ระหว่างที่รถกำลังตัดอ้อยอยู่ น้องมินเนี่ยนก็กลับไปเล่นดินที่เดิมนะครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วรีวิวหน่อยไหมมีอะไรบ้างอยู่นามินเนี่ยนน่ะ
ครับ
มีดิน เอ้า นอกจากดินมีอะไรบ้างมีไก่ไหมไหนไหนไก่ โอ้ไก่กี่ตัวเนี่ย5 ตัว ทำไมเยอะจัง ไก่น้องมินเนี่ยนทำไมมันเยอะอย่าง มี5 ตัวเองเหรอ อีกตัวหนึ่งไปไหนนะ
ตายแล้ว
เอ้าทำไมถึงตายล่ะ
ก็ตายแต่มันฆ่ามัน
เหรอ น่าสงสารจัง ดูมันร้องอ่ะ นี่ก็คือ ไร่สวนของน้องมินเนี่ยนนะครับรอบๆไร่ก็จะมีแต่สวนทั้งนั้นเลยทั้งป่ากล้วยแล้วก็มันสำปะหลังครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่อ้อยทั้งหมดเลยนะครับของ น้องมินเนี่ยนนะครับก็อยู่ที่30 กว่าไร่นะครับ แต่อยู่ข้างบนก็จะเป็นสระน้ำนะครับอยู่ข้างบน มาดูอะไรครับ ไหนไหนสระน้ำครับ โอ้สระน้ำน่ากลัวนะไม่เหมาะให้เด็กๆมาคนเดียวนะครับเพราะว่าสระน้ำอันตรายมากถ้าไม่มีผู้ปกครองนะครับ น้องมินเนี่ยนว่ายน้ำเป็นไหม
ว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่เป็นถ้าว่ายน้ำไม่เป็นเราก็ไม่ควรเข้าใกล้สระนะครับ เพราะถ้าเราเข้าใกล้สระอันตรายถ้าไม่มีผู้ปกครองอยู่ด้วย โอเคไหมครับ โอเคครับ น้องมินเนี่ยนก็พามาชมนะครับชมวิวที่อยู่ไร่ของน้องมินเนี่ยนนะครับทั้งหมดเลยครับ
ตรงนู้นมีงูด้วย
ไหนครับไหน
ตรงนู้น
ตรงไหนนะครับ
ตรงนู้นครับ
อะไรนะ มีอะไรครับ
มีวัวครับ
มีวัว ว้าววัว มีวัวอยู่ไกลๆนู่นนะครับน้องมินเนี่ยนทำไมสายตาดีจังครับ น้องมินเนี่ยนครับอยู่นามินน้องมินเนี่ยนมีอะไรบ้างเอ่ย
มีผักครับ
มีผักด้วยเหรอ ว้าวไหนไหนไหนผักอยู่ตรงไหนครับไหนว้าว
ก็มีอันนี้ด้วย
มันคืออะไรอะครับ
มันคือผัก
มันคือผัก มันคือผักโอ้โหดูดิครับ เราไม่ได้ปลูกขายนะน้องมินเนี่ยนบอกว่าไม่ได้ปลูกขายครับเราปลูกกิน เราก็เลยไม่ได้ปลูกเยอะ ส่วนอันนี้จะเป็นพริกนะครับเพิ่งจะขึ้นเองน้องมินเนี่ยนพาชม
จะเป็นอะไร
ส่วนอันนี้ต้นหอมครับ ต้นหอม
ส่วนอันนี้ต้น
ส่วนอันนี้จะเป็นคะน้าคะน้าเนี่ยกินไม่ทันเลยครับ ดูครับ ดูมันแก่หมดแล้ว มันกินไม่ทันเลย ส่วนอันนี้จะเป็น ถั่วฝักยาวนะครับ เพิ่งจะขึ้น
แล้ววันนี้อะไรป้าป๋า
ไหนครับ
นี่
ต้นพริกครับ
ชาใครให้หนีนั่นด้วยนะบ๊ายบาย